โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยสำหรับคนที่เกิดในวันอังคาร ต้องบอกเลยหนึ่งเมษาฟ้าเปิดดวงเปิดเออ หยิบจับทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วนะ ฟ้าฝนเป็นใจดวงชะตาเปิดทางทำให้ช่วงเวลานี้ นับตั้งแต่หนึ่งเมษาเป็นต้นไปคุณจะทำอะไรมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสชีวิตจะราบรื่นรุ่งเรืองนะเรียบง่ายแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จร่ำรวยเออ การงานจะราบรื่นหางานอยู่ก็จะได้งานนะหากต้องการที่จะเติบโตก็ต้องมีโอกาสต้องบอกเลยว่ามีโอกาสเติบเติบโต <laughs> มีโอกาสเติบโตนะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โอกาสมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดูมีโอกาสที่จะผู้หลักผู้ใหญ่เนาะจะสนับสนุนอุปถัมภ์ค้ำชูช่วยเหลือผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานและธุรกิจด้วยนะ มีโอกาสได้รับมรดกตกทอดได้เงินตกเบิกได้สืบทอดกิจการนะมีโอกาสเหลือเกินว่าในเรื่องของธุรกิจจะเบิกบานจะมีลูกค้าลูกหาเข้ามาไม่ขาดสายดวงเปิดฟ้าเปิดดวงชะตาเปิดเปิดทางให้หมดนะมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตก้าวหน้ามีโอกาสว่าจะรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะแล้วก็รุ่งโรจน์ด้วยนะคะในเรื่องของความรักก็ต้องบอกเลยในช่วงเวลานี้นะคะอะไรที่ไม่ใช่จบไปใครที่ทิ้งเราไปช่างมันนะอะไรที่มันไม่ดีจะจบสิ้นไปนะและดวงชะตาชีวิตกำลังจะได้เจอสิ่งใหม่ที่ต้องบอกเลยว่าจะนำพาคนดีๆคนที่จะนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองเติบโตก้าวหน้าเข้าสู่ชีวิตคุณ มีโอกาสได้พบรักแบบบุพเพสันนิวาสมีโอกาสว่าจะได้พบรักดั่งพรหมลิขิตเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ